สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาหาอะไรถูกๆกินในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตรงชั้น 1 นะครับ Airport Street Food นะครับ อ๋อ มีอะไรน่าทานบ้าง เดี๋ยวเดินสำรวจดูก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผ่านไปเป็นเบเกอรี่นะครับ แล้วก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ราคาไม่แพงเลย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู 35 บาท โอ้ พระเจ้า ก๋วยจั๊บน้ำใส 55 บาทครับ ข้าวหน้าหมูกรอบ 60 บาทครับ ข้าวกะเพรา เขาบอกว่าเป็นกะเพราถาดนะ 140 บาท ข้าวขาหมูจุฬา 40 บาทเอง ก๋วยเตี๋ยวปลา 50-60 บาทนะครับ ส้มตำ ส้มตำน้ำปลาจานละ 30 บาท ข้าวมันไก่ 55 โอ้ น่ากิน ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง 40 บาทนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นข้าวไข่เจียวพร้อมต้มจืดนะครับ 70 บาท น้ำก็ 40 45 นะครับ เออ ไม่แพงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ